ราศีกันทำไมต้องกัน
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไม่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 คือว่า แค่คิดว่า
เขินนะเราอะเอาเอาแล้วเอาแล้ว
เอาจริงครับเปลี่ยนไปเลย
ไม่มันมันไม่มีมานานเผื่อว่ามันจะมีเข้ามาบ้าง
อ๋อ
ไม่มีเลย
คือไม่มีมานานก็เข้ามาก็เข้ามาได้เลยนะเร็วๆนี้นะอย่าให้รอช้า
เออนี่คือสเปคเราไหม
อย่าถอนหายใจ อย่าถอนหายใจ
หน้าแดงแล้วหน้าแดง
เอาพูดตามความจริงหนูพูดตามความจริงแบบไม่โกหกไม่อะไรสเปคเราไหม
หนูชอบคนสูง
เฮ้ยเขาสูง
ขาว
ขาวเข้าหมดเลย
ชอบตัวสูงมือเท้าใหญ่ปากเล็กๆ
เ
ชอบคนสูงคนขาวแล้วอะไรอีกนะฮะ
ตีค่ะ
โอ๊ยก็หมดเลย
แล้วชื่อสมมุติว่าสูงขาวตีชื่อเขาเนี่ยออกไทยหรือฝรั่ง
ได้หมดเลยค่ะ
นี่เราไม่ได้เขียนพล็อตเรื่องนะมันเป็นดวงชะตาพรหมลิขิต
คนที่กำลังมีอะไรจะชอบเอามือล้วงในนี้แล้วหาทางออกแล้วชอบชูมือด้วย ชอบเอามือเท้าเอวด้วย
ไหนๆก็ไหนๆแล้วซ้อมมีแฟนหน่อย
ซ้อมมีแฟน
ไม่ไม่มีมานานแล้วใช่ไหม
กี่ปีนะ
ประมาณสามปี
เอ้า
นาน
นานแล้วสิ
โอ้ต้องซ้อม
อาจเป็น เพราะเรา คู่กัน
ตอนเล่นละครยังไม่เขินขนาดนี้
คุณเจอกันกี่ปีมาแล้ว
ป หก ป่ะป หกห้องเดียวกัน
กี่ปีมาแล้วลูก
ห้องเดียวกันเลย
ห้องเดียวกันเลย
แล้วก็ถ่ายหนังสือรุ่นสี่คนกลุ่มเดียวกัน
เดียวกันแต่เพิ่งจำกันได้
พรหมลิขิตบันดาลชักพา
และหลังจากป หก ก็ไม่ได้เจอ
ไม่ได้เจอ
แล้วมาเจอกัน
มันเล่น
ตอนทำงาน
เฮ้ยคุณพระคุณเจ้าช่วย
แล้วต้องเล่นคู่กันด้วย
แล้วใจอ่ะใจของพระเอกกำลังนึก เฮ้ยนี่มันนี่มันโชคชะตาอะไรพาให้เราต้องมาเจอกันอีกนางเอกก็ว่านี่สวรรค์มันลิขิตใช่ไหมเนี่ยใจใจ
เป็นซีนที่ in love
สมมุติว่าเป็นแฟนแล้วกันนี่นี่เล่นๆนะ
เล่นเล่นครับ
เล่นๆนะห้ามคิดจริงนะนี่ฮะนี่ห้ามคิดจริงนะ
การแสดง
การแสดงนะ
การแสดง
เวลาคุณเข้าพระเข้านางกันอ่ะ มันมีแบบฉากกอดกันไหม
ตอนท้าย
เวลาตอนท้ายในในละครอ่ะเรื่องอะไรที่คุณเล่น
น่านฟ้าชลาลัย
ลองสักนิดหนึ่ง
พี่ลิงต้องมีเอ็กต้าสักสักคนเป็นเอ็กต้าผู้หญิงกำลังแบบทองคำเปลวไหมคะทองคำเปลว
แม่ขอโทษครับ
แม่ขอโทษนะแม่นะ
การแสดงการแสดง
แม่อะไรนะแม่บอกถ้าลูกเล่นไม่ได้แม่เล่นเอง
เฮ้ยแม่ต้องเล่นกับ
เอาโอเค วันนี้คือวันที่ผมรอคอย
วันนี้คือวันที่ผมรอคอย
ทั้งชีวิตผมให้คุณคนเดียว
ทั้งชีวิตผมให้คุณคนเดียว
ผมไม่คิดว่าชาตินี้ผมจะรักใครได้อีกแล้ว
ผมไม่คิดว่าชาตินี้ ผมจะรักใครได้อีกแล้ว
นี่อะไรอ่ะ
ฉันก็รอมาทั้งชีวิตเช่นกันค่ะ
เอ็กต้ามา เอ็กต้ามา
ไอ้ย่าปากเหม็นไหมคะ ใส่แมสสักหน่อยไหม